อ้าวทีนี้เดี๋ยวมาติดตามข่าวที่นำมาฝากกันวันนี้พี่เบาเกลียง
ครับเริ่มกันเลยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดินหน้าอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการนะครับนะผู้ป่วยติดเตียงให้ยืนยันสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อความเพื่อได้รับสิทธิ์ครบถ้วนครับ โดยตามที่กรมบัญชีกลางนะครับได้โอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและก็ได้รับเบี้ยเงินเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนโดยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษายนที่ผ่านมานะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการที่ยืนยันตัวตนและก็ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วทุกวันยี่สิบของเดือนนะครับสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่ไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตนก็ยังสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและก็ธนาคารธกสได้ตามวันเวลาที่หน่วยงานกำหนดนะครับหากยืนยันตัวตนสำเร็จภายในยี่สิบหกเมษายนนี้ก็สามารถเริ่มจ่ายสิทธิ์ได้ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปเพื่อรักษาสิทธิสวัสดิการตามโครงการครับ
ด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้วางแผนบูรณาการรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้แก่คลังจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝ่ายปกครองธนาคารทั้งสามธนาคารค่ะแล้วก็สำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำนวยความสะดวกสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตนตามสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการที่ว่าไม่สามารถจะเดินทางไปยืนยันตัวตนได้ด้วยตัวเองค่ะโดยธนาคารกรุงไทยจะดำเนินการไปเปิดบัญชีให้ถึงบ้านเลยในส่วนของการทำบัตรประชาชนก็จะมีรถโมบายของแต่ละอำเภอเนี่ยไปดำเนินการให้ทางนี้ก็เพื่อจะให้ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้พิการได้ยืนยันตัวตนแล้วก็ได้รับสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการตามห้วงเวลาที่จะได้รับนะคะเดี๋ยวฟังเสียงของผอ.ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม อืม
ซึ่งวันนี้พี่ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื่องจากคนพิการเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มหนึ่งที่ยังอาจจะ ไม่ได้รับข้อมูลข่าวสาร หรือการเข้าเมื่อได้ถึงหนึ่งส่วนหนึ่งอาจจะยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์สองเมื่อได้แล้วเนี่ยเป้าหมายของจังหวัดเราเราก็อยากให้คนที่ได้สิทธิ์ของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นคนพิการเนี่ยให้เขาได้ใช้สิทธิ์ ตามที่เขาควรจะได้รับในห้วงเวลา คนคนคนพิการที่ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเป็นคนพิการทางสติปัญญาที่สามไม่สามารถที่จะไปให้ข้อมูลหรือไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารได้ คนที่ไม่เปิดบัญชีไปไม่ได้จริงๆ ให้ผ่านพมจ.ก็ได้ค่ะผ่านคลังจังหวัดก็ได้เราจะให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยค่ะไปเปิดให้บัญชีให้ถึงถึงบ้านกับอีกพวกหนึ่งก็คือบัตรประชาชนอาจจะสูญหายหรือไม่มีบัตรที่จะไปทำพร้อมเพย์เราก็มีการประสานกับอำเภอทุกอำเภอที่จะมีรถโมบายไปออกบัตรให้กับคนพิการถึงบ้านค่ะ
อืมอันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ
ครับ